มาเริ่มกันต่อจากที่ผม ก็ยังหลงอยู่ดี มันบอกให้ค้นหาประตูเหรอ แล้วประตูที่มันหายหาเนี่ยอยู่ไหน ประตู ปล่อยให้มันถูกทาง อันนี้คือทางกลับ อันนี้คือตอนแรกที่เรายิง ไปพวกนั้น ตุ่มตาม เราก็วิ่งมา ไม่ เราจะไม่ลงข้างล่าง เราจะปีน มีของ เราก็จะปีนอีก อุ้ย นี่อ่ะ เราเจอละ โอ้ นึกว่ากล่อง airdrop อุตส่าห์ดีใจ เฮ้ย เฮ้ย นายอยู่ข้างบนสินะ โอเค โอ้ นี่คือเส้นที่นายไปนู่นใช่ไหม จัดไป ไปตามเส้น ไปต่อ เอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย เฮีย ต้องหาวิธีขึ้นหลังคา อันนี้ให้ได้ นี่ เอาขึ้นไปทางด้านบนนั่นอย่างวะ หลังคานี่มัน อันนั้นเป็นทางป่าเรายังไปไม่ได้กระโดดไม่ถึง อุ้ย เกือบ อุ้ย เรายังไปไม่ได้ อ้าว
This might be you undying.
หาทางไปจนได้ของ ก็รู้อยู่ว่ามันต้องไปทางนี้แต่ว่า มันไปไม่ได้ อันนี้ก็คือทางคลาด กระโดดยังไงก็กระโดดไม่ถึงอยู่ดี ไม่ถึง ไม่น่าใช่มันไกลเกินไป มันมีจุดสีแดงด้วย มันมีจุดสีแดงด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่า เราจะทำยังไงกับมันเนี่ย ทุกคนคิดว่าไง หรือว่าจะขึ้นไปบนหลังคาบ้านหลังนู้นแล้วก็ปีนขึ้นไป ทำไมมันกระโดดไม่ถึงอะ จะทำยังไงดี เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูข้างบนนั้นก่อน บนนู้นนะ ทำเหมือนฟิเดนิ่งเลยนะ กลับ ต้องขึ้นไปให้สูงที่สุด อุ๊ย นั่นแน่ ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้โห จะบ้ากระมัง เช็คไหนวะ ไปดิฟ้า น่าจะได้ละ น่าจะได้แล้ว ว้า แล้วไอ้ที่มัน ตั้งขึ้นมาแสดงมันหลอกเรา หลอกกันได้ หลอกกันได้นะจ๊ะ น่าจะได้แล้วล่ะ อ้าว ก็ไปใส่นั่นมาแล้วอะ ไม่ทำอะไรต่อ ค้นหาทางผ่านประตูเฮ้ ก็ไปเจอแล้วอันนั้นไม่ใช่หรอ บอก1 2 3 4นี่คืออะไร ผมไม่เจอว่ะ10 นาทีแล้วเนี่ย เจอละ นี่เหรอ เจอละ ชัว นี่เป็นไงเป็นไง ที่คำมันต้องอยู่แถวๆนั้นละ ที่คำต้องอยู่นี่ อ้าว มันไม่ใช่หรอ ก็มีที่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ สงสัย EP นี้คงจะไม่ได้อัพ มันอยู่ไหน ฝั่งโน้นหรอ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ หมุนได้ยัง แล้วให้เป็นโอ้โห ให้เดินโคตร ไกล ผมผิดเองที่ผมโง่ คือแบบ เดินแบบ คือเดินวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกก็ ยิงไม้ให้ไฟมันไหม้
What's going on?
ใครต่อ รู้สึกว่า มันจะถูกล้อมยังไงก็ไม่รู้
Oh my god! Grim!
Ah, you want some of this? You fucking scum! Lara, up here!
Grim! You escaped!
They couldn't hold me. Get up here! We need to get the others. Watch it, Lara! You've got company! Lara, they got fucking dynamite!
Not a chance, you bastard.
ใคร
Sound the alarm! You're gonna burn!
No good! It just won't die! You got more of those bastards coming in? Watch it!
I need some fire in the courtyard!
Someone light her up! I'm under fire!
Get reinforcements! Go, go!
Lara, you're alive!
Just barely. Where are the others?
Still locked up inside, but I know where they are. Get up here and we'll get them out together.
I can't climb up there from here.
Ah, damn it! Well, they got some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side.
All right. I'm on my way.
ขอบคุณที่ทำให้ ขอบคุณขอบคุณ เราต้องไปไหนวะเนี่ย ดู quest ได้ quest ไม่ให้เราไปไหน ค้นหาหนทาง ทางความ ไม่เกี่ยวกับหนทางความน่ากลัวอะไรมันก็ไม่รู้ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ ก็คือบอกในไหนว่า หาทางไปให้ได้เจอแล้ว เจอกล่อง เจอกล่อง มันเป็นร่างกล่อง อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้ เสื้อผ้านี่มันเกะกะ ไปต่อ ไม่น่าเสื้อ กับเขาเกงแขวน ง่วงแล้ว ไม่ได้ต่อ โอ้ เนี่ย ตอนนี้เราตามเราไม่ได้
The outsider is here! Warn the others! There she is!
จับมาว่าใครมันแรงตกใจ
Let's see if we can get around her.
ออนยิงซอมบี้บ่อยที่ออนจะค่อยยิงหัว แต่เราชอบยิงหัวไหล่
Killing us all!
หมดแล้ว ฮะ เอาไปยัดไว้นู่นแล้ว มันเต็มไปแล้วแหละ อุ้ยชัว
Help me out here!
มาสิ ไม่กิน ตอนเช้าไงอาจารย์ฟาจะปล่อยแล้ว อุ้ย ฮะ ทำไมนะ ตัดออก รอข้างมันหน่อย ทำนะ